สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศส by เมียฝรั่งชนบท วันนี้จีมาทำกระเทียมป่าดองนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะโรยเกลือเอาไว้ก่อนนะคะ ให้เขานุ่มเนาะจะได้คั่นง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันจ้า
Da, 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 da.
Maman?
หวี ทำไมลูก
Bleu, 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 bleu. Papa.
อืม
Papa.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มากินข้าวนำกันจ้ะ วันนี้กินแบบง่ายๆเนาะ กระเทียมดองค่ะ กระเทียมป่าดองเนาะ แล้วก็มีผักเสี้ยนดองค่ะเพื่อนๆจ๋า เก็บมาได้แค่นี้ค่ะ ได้ทีละจึ้งหนึ่งจ้ะ ปูดองสามรอบแล้วเนาะ กินเป็นหมดแล้วค่ะ นี่รอบสุดท้ายค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปเก็บอีกนะคะเพื่อนๆจ๋า ผักกระเทียมป่าปูก็ดองสามรอบแล้วจ้ะ ดองทีละนิดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แค่นี้แหละจ้ะ ดองเยอะกับบ่อร่อยเนาะ ค่อยๆเอามาดองเรื่อยๆนะจ๊ะ อยากที่สตาร์ฟเอาไว้บ่ให้เขาแก่ <laughs> เพราะว่าเวลานึกอยากที่ไรก็ไปเด็ดมาดองนะคะเพื่อนๆจ๋า เคยดองใส่ตู้แช่แข็งแล้วรู้สึกว่าอร่อยนะคะ ก็เลยดองทีละนิดพอกินเนาะ แล้วก็ไปเอามาดองใหม่จ้ะ ส่วนผักเสี้ยนที่ว่าดองสามรอบก็เพราะว่าเขาไปเจอทีละน้อยนึงนะคะ แล้วก็เอามาดองนะจ๊ะ เขาบ่อยู่เป็นกลุ่มนะคะ ปีนี้เนาะ เราเด็ดตรงไหนก็หายตรงนั้นจ้ะ เขาก็อยู่แบบไล่ๆๆไปตามทางนะจ๊ะ ก็เลยได้มาทีละน้อยนึง แล้วก็ดองกินทีละน้อยจ้ะ มาเพื่อนๆจ้ะ มากินข้าวนำกันจ้ะ กับน้ำพริกตาแดงเนาะ